สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิธีการชำระบัตรเครดิตโซชิลของธนาคารทหารไทยธนชาติ ผ่านทางแอปพลิเคชัน ttb touch นะครับและวิธีการสมัครบัตรเครดิตโซชิลนั้นจะสมัครได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูได้จากคลิปนี้กันเลยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน ttb touch นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้มาแตะที่บัญชีตรงนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับให้มาแตะที่คำว่าบัตร ให้แตะไปที่รูปบัตรโซชิลนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับผมในหน้านี้ก็จะบอกถึงวงเงินคงเหลือที่เราสามารถใช้ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวงเงินที่เราใช้ไปแล้ว และจะต้องทำการชำระคืนนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นวงเงินบัตรที่เราได้รับนะครับ ด้านบนก็จะเป็นยอดเต็มที่ต้องชำระนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นยอดชำระขั้นต่ำนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะบอกกำหนดการชำระนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับจะต้องทำการชำระก่อนวันที่ 2 กรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มชำระกันเลยนะครับ แตะไปที่คำว่าจ่ายบิลนะครับ เมื่อเรามาอยู่ในหน้านี้นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราต้องการจะชำระวงเงินเต็มจำนวนหรือเปล่านะครับ หรือว่าต้องการชำระขั้นต่ำนะครับ หรือว่าต้องการชำระแบบระบุตัวเลขนะครับ เข้ามาแตะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอชำระแบบระบุตัวเลขนะครับ ก็กรอกตัวเลขลงไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เราระบุจำนวนเงินที่ต้องการจะชำระเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้แตะคำว่าถัดไปนะครับ ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นแตะคำว่ายืนยันการจ่ายบิลนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ชำระบิลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่กลับไปที่หน้าหลักนะครับ กลับไปที่บัญชีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยอดวงเงินในหน้านี้ก็จะมีการปรับอัตโนมัติให้เลยนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการชำระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครบัตรเครดิตโซชิลของ ttb กันบ้างนะครับ ก็ให้เราเข้ามาอยู่ในหน้าบัญชีของฉันแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้มาแตะที่คำว่าสมัครบัตรนะครับ แตะเลือกไปที่บัตรเครดิตนะครับ แล้วก็ให้ไปเลือกที่ ttb โซชิล นะครับ กดเงินสดแบบชิลๆฟรีค่าธรรมเนียมกดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการอ่านข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ เลื่อนขึ้นมาอ่านได้เลยนะครับผมเลือกผ่อน 0% 3 เดือนนะครับ ทุกรายการใช้จ่ายที่ยอดใช้จ่ายตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปต่อ sales slip นะครับ ฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้าและรายปีนะครับสำหรับรายละเอียดการสมัครนะครับ คุณสมบัตินะครับ บัตรหลักนะครับ พนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับ มีฐานเงินเดือนตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไป รับเงินเดือนผ่านการโอนเข้าบัญชี อายุระหว่าง 20 จนถึง 70 ปี ทำงานที่ปัจจุบันเกิน 4 เดือนขึ้นไปนะครับ หรือว่าบุคคลที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับ รายได้ต่อเดือน 15,000 บาทขึ้นไปนะครับ อายุระหว่าง 20-70 ปีนะครับ ดำเนินธุรกิจในประเทศไทย 2 ปีขึ้นไป นับจากวันที่จดทะเบียนกิจการนะครับ ส่วนบัตรเสริมนะครับก็จะต้องมีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปนะครับ ส่วนเอกสารประกอบการสมัครนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีให้อ่านอยู่นะครับ สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังคร่าวๆนะครับสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับ ก็จะต้องใช้สำเนาบัตรประชาชนนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ สำเนาหรือต้นฉบับสลิปเงินเดือน 1 เดือนย้อนหลังได้ไม่เกิน 1 เดือนนะครับ และในกรณีที่ไม่มีสลิปเงินเดือนนะครับ ให้ใช้หนังสือรับรองเงินเดือนอายุไม่เกิน 2 เดือน นับจากวันที่ออกหนังสือรับรองนะครับ แล้วก็สำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลัง 1 เดือน ที่เห็นยอดเงินเดือนเข้าบัญชีนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆสำหรับเอกสารประกอบการสมัครนะครับ ก็ลองมาอ่านเพิ่มเติมได้ในหน้านี้นะครับ ส่วนท่านใดที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับ หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการก็มาอ่านที่หน้านี้ได้นะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถสมัครได้จากหน้านี้ได้เลยนะครับพอเราสมัครผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้บัตรโซชิลสวยๆแบบนี้นะครับ ซึ่งสามารถกดออกเป็นเงินสดได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ซื้อสินค้าได้ด้วยนะครับผม ส่วนการสมัครผ่านหรือว่าไม่ผ่านนั้นนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับการสมัครของแต่ละท่านนะครับผม